เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้า รถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับวันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Soluna โฉมมุมส้มครับรถบ้านเดิมๆเครื่องเกียร์ดีสียังเงาครับสียังสวยยังเงางาม เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยราคาสุดคุ้มเช่นเคยครับ 29,900 บาท ราคาจักรยานครับใช้งานเดินทางไกลได้สบายบอดี้ดีสีสวยรอบคัน ภายในเป็นเบาะหนังนะครับด้านหลังเบาะหนังฟูๆไม่ขาดไม่แฟบด้านหน้าเบาะผ้าสภาพดีสวย เกียร์ธรรมดาครับหน้าต่างมือหมุนระบบไม่ซับซ้อนก็ดูแลง่าย พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ